พุทธศาสตร์ราชภัฏราชสีมา เราศรัทธายึดมั่นความดีไว้ มานะมุ่งมั่นและตั้งใจ ดำรงไว้ประเพณีที่สืบมา ครูอาจารย์ประสาทวิชาหล่อหลอมศิษย์ สร้างผู้กล้าสร้างนักคิดใฝ่เรียนรู้ ครูพุทธศาสตร์คือยอดครู คือนักสู้ คือคุณครูผู้นำทาง ศีลธรรมนำความรู้คู่ปฏิบัติ มุ่งเร่งรัดพัฒนาสร้างเป็นไทย พุทธศาสตร์ศึกษาเราเกรียงไกร สร้างสรรค์ไทยด้วยยอดครูผู้คุณธรรม พุทธศาสตร์ราชภัฏราชสีมา เราศรัทธายึดมั่นความดีไว้ มานะมุ่งมั่นและตั้งใจ ดำรงไว้ประเพณีที่สืบมา ครูอาจารย์ประสาทวิชาหล่อหลอมศิษย์ สร้างผู้กล้าสร้างนักคิดใฝ่เรียนรู้ ครูพุทธศาสตร์คือยอดครู คือนักสู้ คือคุณครูผู้นำทาง ศีลธรรมนำความรู้คู่ปฏิบัติ มุ่งเร่งรัดพัฒนาสร้างเป็นไทย พุทธศาสตร์ศึกษาเอาเกรียงไกร สร้างสรรค์ไทยด้วยยอดครูผู้คุณธรรม พุทธศาสตร์ศึกษาเอาเกรียงไกร สร้างสรรค์ไทยด้วยยอดครูผู้คุณธรรม